ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาเฉลยแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสาม ข้อที่ สาม กันนะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดข้อนี้มาจากหนังสือคอมบินาทอริกของมูลนิธิสอวนนะคะ โดยข้อที่สามเนี่ยโจทย์บอกว่ามีเด็กสิบคนจะจัดให้เข้าแถวเป็นวงกลมสองวง โดยให้มีวงละหกคนกับวงละสี่คนจะจัดได้ทั้งหมดกี่วิธี อ่ะซึ่งจัดให้เข้าแถวเป็นวงกลมเนี่ยก็คือการเรียงสับเปลี่ยนเป็นวงกลม อ่ะซึ่งจำนวนวิธี อ่ะ จำนวนวิธี ในการ เรียงสับเปลี่ยน อ่าจำนวนวิธีในการเรียงสับเปลี่ยนเป็นวงกลม ของ สิ่งของ n สิ่ง ก็จะเท่ากับ n ลบหนึ่ง แฟก ก็คือ เหมือนเรามีสิ่งของอยู่หกสิ่งแล้วเราต้องการจัดเรียงเป็นวงกลม จะเท่ากับหกลบหนึ่งแฟกอ่ะทีนี้ โจทย์เนี่ยต้องการให้เราจัด ให้เข้าแถวเป็นวงกลมสองวง โดยให้มีวงละหกคนกับวงละสี่คนเราจะแยกหาทีละวงนะคะโดยเราจะมาเริ่มหาวงที่หนึ่งกันก่อน อ่ะวงที่หนึ่งเราต้องการ จัดให้เป็นวงกลมหกคน อ่ะสมมติมี อ่าวงกลมอยู่หนึ่งวงแล้วก็ ต้องการจัดให้มี เด็กหกคน อ่ะทีนี้ ในการ ที่เราจะเลือกเด็กมาหกคนเนี่ยจาก ที่เรามีเด็กสิบคนเลือกมาหกคนนั่นก็คือการจัดหมู่ซึ่งการจัดหมู่เนี่ยก็คือจะเป็น ซี เอ็น อาร์ ซึ่งสูตรของ ซี เอ็น อาร์ ก็คือ อ่ะ ซี เอ็น อาร์ ก็คือ n fact หารด้วย n ลบ r fact r fact ซี เอ็น อาร์ ก็คือการจัดหมู่เหมือนมีเด็กสิบคนเลือกมาคราวละหกคนเราก็จะได้รู้ว่ามีกี่วิธีทีนี้ ก็จะเป็น C สิบ เลือกหก อ่ะทีนี้เราเลือกมา ได้หกคนละแต่ว่างานยังไม่จบก็คือเราจะต้องนำเด็กหกคนนี้มาเรียงเป็นวงกลมซึ่งในการเรียงเป็นวงกลมเนี่ย ก็คือจะเป็นคูณกับ n ลบหนึ่ง fac อ่ะ ทีนี้เราก็จะแทนค่าตามสูตรนะคะ สูตร ซี เอ็น อาร์ ก็คือจะเป็น n fac n ของเราก็คือ สิบ สิบ fac หารด้วย สิบ ลบหก fac หก fac แล้วก็คูณด้วย n ลบหนึ่ง fac n ของเราก็คือ หก ก็จะเป็น หกลบหนึ่ง fac อ่า เดี๋ยวเราจะย้ายสูตร ซี เอ็น อาร์ ขึ้นมานะคะ อ่ะ ข้อนี้ลองสังเกตดูว่าเราจะใช้สองสูตรนะคะ ก็คือสูตรเรียงสับเปลี่ยนเป็นวงกลมสูตรนี้ แล้วก็สูตรการจัดหมู่ก็คือสูตรนี้ อ่ะ ต่อมาเราก็จะมาคิดเลขกันเลยนะคะ ก็เราจะแยก สิบ ออกเป็น สิบ fac ออกเป็น สิบ คูณ เก้า คูณ แปด คูณ เจ็ด คูณ หก fac อ่ะ เพื่อที่เราจะมาตัดกับ หก fac ข้างล่างนะคะ แล้วก็คูณอยู่กับ หกลบหนึ่ง fac ก็จะเป็น ห้า fac อ่ะ ซึ่งหารอยู่กับ สิบลบหก ก็จะเป็น สี่ fac หก fac อ่ะ ตรงนี้เป็น ห้า fac อ่า ซึ่ง สี่ fac เนี่ย เราสามารถตัดกับข้างบนได้นะคะ โดยการแยก ห้า fac ออกเป็น ห้า คูณ สี่ fac โอเค ทีนี้เราสามารถตัด หก fac ได้ สี่ fac ได้ อ่ะ ทีนี้เราก็จะนำ สิบ คูณ เก้า คูณ แปด คูณ เจ็ด คูณ ห้า อ่ะ ทีนี้นำมาคูณกันทั้งหมดเลยนะคะ อ่ะ เลขจะเยอะหน่อยนะคะ แต่เราจะคูณทีละคู่นะคะ เอา เก้า คูณ ห้า ก่อนนะคะ เก้า คูณ ห้า เท่ากับ สี่สิบห้า แล้วก็ แปด คูณ เจ็ด ห้าสิบหก อ่ะ เดี๋ยวขอทดไว้ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น อ่า หก ห้า สามสิบ หก สี่ ยี่สิบสี่ บวกกับ สาม เป็น ยี่สิบเจ็ด อ่ะ ใส่ศูนย์แล้วก็ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า สี่ ยี่สิบ ยี่สิบสอง บวกกันก็จะเป็น สิบสอง สอง บวก สอง เป็น สี่ ห้า แล้วก็ อ่ะ โอเค สี่ ตอนนี้เราคูณ เก้า ห้า สี่สิบห้า เราเอา สี่สิบห้า มาคูณกับ ห้าสิบหก ได้เป็น สองพันห้าร้อยยี่สิบ แล้วก็อย่าลืมคูณกับ สิบ ตรงนี้ด้วย ก็จะเป็น อ่า ใส่ศูนย์เพิ่มอีกตัวหนึ่งจะเป็น สองหมื่นห้าพันสองร้อย ค่ะ อ่ะ แล้วก็ลบที่ทดออก ทีนี้เราก็จะได้ว่าวงที่หนึ่งเนี่ยนำมาเรียงสับเปลี่ยนเป็นวงกลม หก คนได้ทั้งหมด สองหมื่นห้าพันสองร้อย วิธี ต่อมาเราจะมาหาวงที่สองกันต่อนะคะ วงที่สองนำมาเรียงสับเปลี่ยน สี่ คน อ่ะ นำมาเรียงสับเปลี่ยน สี่ คน ทีนี้ เมื่อกี้จากเด็กวงแรกเนี่ย เด็ก สิบ คน เราเลือกมา หก คนละ ทีนี้ ก็จะเหลืออีก สี่ คน เหลือเด็ก สี่ คน เราต้องการนำมาเรียงสับเปลี่ยนเป็นวงกลม สี่ คน อ่ะ ก็จะเป็น C C เลือก C นะคะ แล้วก็คูณอยู่กับ n ลบหนึ่ง แฟก n ของเราก็คือ สี่ นะคะ ก็จะเป็น สี่ แฟก หารด้วย สี่ลบสี่ แฟก แล้วก็ สี่ แฟก แล้วก็คูณอยู่กับ n ก็คือ สี่ ก็เป็น สี่ลบหนึ่ง แฟก ข้างบนก็จะเป็น สี่ แฟก หารด้วย อ่า สี่ลบสี่ ก็จะเป็น ศูนย์ แฟก คูณอยู่กับ อ่า คูณอยู่กับ สี่ แฟก แล้วก็คูณ สาม แฟก ทีนี้ สี่ กับ สี่ อ่ะ สามารถตัดกันได้ ทีนี้ ศูนย์ แฟก เนี่ย ศูนย์ แฟก ก็คือ ศูนย์ แฟก จะเท่ากับ หนึ่ง นะคะ อ่ะ ก็จะเหลือ สาม สาม แฟก สาม แฟก ก็คือ สาม คูณ สอง คูณ หนึ่ง ก็จะเท่ากับ หก วิธี อ่ะ เราสามารถเรียงสับเปลี่ยนเป็นวงกลมวงที่สอง สี่คนเนี่ยได้ หก วิธี ทีนี้ เราก็จะนำจำนวนวิธีในวงที่หนึ่งกับวงที่สองมาบวกกันได้เลยนะคะ อ่ะ ดังนั้น ดังนั้น จัดเรียงได้ทั้งหมด จะสามารถจัดเรียงได้ทั้งหมด วงแรก อ่า สองหมื่นห้าพันสองร้อย บวกกับ หก ก็จะเท่ากับ สองหมื่นห้าพันสองร้อย สองร้อยหก วิธี โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะ